สวัสดีครับวันนี้เราเล่นเกมฟันผลไม้กันอีกแล้วอันนี้น่าจะเป็นครั้งที่สองแล้ว ก็ขอบอกครับผมมีลิงก์ Minecraft มาไว้ให้ท่านได้ดูนะ ก็โหลดกันได้นะ ผมก็สอนวิธีเล่นไปแล้ว ก็ไปเล่นกันดูนะ ถ้าฟันอันนี้จะระเบิด อืม ต้องมุกสักแป๊บนี่คือลูกอะไรไม่รู้นะ แต่เป็นแอปเปิลนะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะ ว่าวันนี้ผมมาเล่นอะไรที่มันสนุก ก็แพ้ลงเรียบร้อยแล้ว ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ชมวิดีโอนี้และอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะฮะ